ดูดู
อ้าวดูกระจอกกระจอก
ดูด้วยดูด้วย
ดูมันเล็กๆ
เออ ไม่ได้ใช้ทำอะไรนี่เอาหยิบออกมาดูว่ามันแตกหักอะไรหรือเปล่า
โอ้ยอย่างที่พ่อว่านี่มันเบาเบา
แล้วก็ดูเป็นคนเข้าหาง่ายเช่นถ้าคนลำบากอาจจะอยากเข้า
เอาพรุ่งนี้ ถ้าจะซื้อหวานให้ก็ให้พี่ไปซื้อ แล้วให้ไปรับ รับตอน